สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนท่ายืดกันนะคะ อยากทราบว่าใครเคยมีอาการปวดแขน ตึงแขน มีอาการแขนล้าง่าย หรือมีอาการชา แล้วก็มีอาการคันยิบยิบคล้ายๆมดไต่โดยไม่ทราบสาเหตุกันบ้างไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนท่ายืดเพื่อลดอาการเหล่านั้นกัน เพราะบางทีอาการเหล่านี้ค่ะเกิดจากการกดทับหรือมีอาการตึงตัวมากเกินไปของตัวเส้นประสาท ดังนั้นวันนี้เราจะมาสอนเรื่องการยืดของตัวเส้นประสาทกันนะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะคะ
ท่าที่หนึ่ง เหยียดแขนเสมอไหล่ หงายมือขึ้น เอียงศีรษะไปด้านตรงข้าม กระดกข้อมือลงจนรู้สึกตึง ทำสิบห้าครั้งต่อเซต ทำซ้ำสามเซต ท่าที่สอง กำมือ กระดกข้อมือขึ้น เหยียดแขนไปข้างหลัง ค้างไว้สิบห้าวินาที ทำซ้ำสามเซต ท่าที่สาม ทำมือเป็นรูปโอเค หงายมือขึ้น แล้วใส่หน้ากาก ค้างไว้สิบห้าวินาที ทำซ้ำสามเซต
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ